รถรางไฟฟ้าเส้นทางระยะสั้นรุ่นที่ 6 ในไต้หวัน EMU 900 เปิดเดินรถครั้งแรกวันที่ 1 เมษายน ออกจากสถานีรถไฟเมืองจีหลง หัวรถโค้งเรียว ตัวรถสีน้ำเงินด้านล่างคาดแถบสีเขียว รอบกระจกหัวรถมีสีดำ ไฟหน้าคล้ายรอยยิ้ม จัดเป็นขบวนรถระยะสั้นสวยที่สุดในไต้หวัน ประธานาธิบดีไช่เหวินร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวรถไฟ EMU 900 ชี้ว่า ในปี 2023 ไต้หวันจะมีรถราง EMU 900 รวม 52 ขบวน หรือเท่ากับ 520 ตู้ ประชาชนจะเดินทางสะดวกขึ้น
准备加入营运的 EMU 900型的电联车，
รถราง EMU
被称作是最美
900 ถูกขนานนามว่าเป็นรถรางระยะสั้นสวยที่สุดในไต้หวัน
区间车，不只是内装舒适、温馨美观，车头的车灯点亮以后呢，
ภายในตัวรถ ให้ความรู้สึกสบายอบอุ่นสวยงาม ไฟหน้าของหัวรถเมื่อเปิดสว่าง
看上去就像是一张
มีรูปทรงคล้ายรอยยิ้ม
正在微笑的脸，
เป็นที่ถูกใจของแฟนรถไฟ
相当受到我们铁路迷的
จะทำให้ชาวไต้หวันเดินทางได้สะดวกสบายมากขึ้น
欢迎。有了新的区间车，未来北台湾的都会生活圈的通勤
นอกจากเป็นการดูแลประชาชน ยังประหยัดพลังงานลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย
将会更加的便利，既可以造福民众，也可以有助于我们节能减碳。
นายกรัฐมนตรีซูเจินชางกล่าวว่ารถราง EMU 900 เป็นรถที่เป็นมิตรกับทุกคน มีที่นั่งสำหรับสตรีตั้งครรภ์ คนชรา และผู้พิการ ยังมีที่แขวนจักรยาน มีพื้นที่สำหรับการจัดแสดงดนตรีเป็นต้น ให้ความสะดวกสบายทุกกลุ่มวัย แต่นายกรัฐมนตรีได้สั่งการรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมว่า
我简单两句话交代部长，
ในฐานะแฟนรถไฟเก่า
非常简单，
ผมขอแจ้งต่อรัฐมนตรี
要买有票，
จะต้องดูแลให้มีบัตรโดยสาร
要坐有位，
มีที่นั่งเพียงพอและตรงเวลา
安全又准时到，如此而已。
นี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด
其他的
สำหรับที่แขวนจักรยาน
就是更高的期待，
ที่แสดงดนตรีมีความสำคัญรองลงไป
又可以挂脚踏车，又可以音乐演奏，那一般平常不敢想。
ทางด้านฉีเหวินจงรักษาการอธิบดีกรมการรถไฟกล่าวว่ารถราง EMU 900 เป็นการจัดซื้อตามโครงการระยะ 10 ปี ล็อตแรก 20 ตู้ จะเริ่มทยอยให้บริการตั้งแต่เมษายนถึงพฤษภาคม วิ่งระหว่างเมืองเมียวลี่กับจีหลง เริ่มจากช่วงเทศกาลเชงเม้ง ในอนาคตจะมีการจัดซื้อรถไฟ EMU 3000 จำนวน 600 ตู้ หัวรถไฟ 102 คัน และตู้รถอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเส้นทางรถไฟสายย่อยอีก 60 ตู้ เพื่อทดแทนรถรุ่นเก่า ในอนาคตไต้หวันจะใช้รถรุ่นเดียวกัน เพิ่มประสิทธิภาพบรรลุเป้าหมายการคมนาคมสีเขียว แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ RTI ไต้หวัน